นี้ครับ แล้วต่อไปก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนครับ ประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วต่อไปก็นำแผ่นพลาสติกครับเลาะตามนะครับ ลองจอบูนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก20 นาทีนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ แกะเครื่อง Huawei Y9 2019 นะครับ เครื่องรุ่นนี้ เปิดติดนะครับแต่ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรก นำไดร์มาเป่าฝาหลังนะครับ เป่าไม่ต้องร้อนมากนะครับเพราะตัวนี้มีแคปด้าด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเป่ามากพลาสติกนี้จะย่นนะครับ หรือว่าใครกลัว ย่นนะครับก็ใช้น้ำมันรอนสันนะครับนี่ ร้อนๆครับ ใช้น้ำมันรอนสันหรือแอลกอฮอล์ครับหยอดไปนิดนึงครับไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ สีกาวเหนียวมากครับ ระวังตัวแผ่นสแกนด้วยนะครับอย่าสอดเข้าไปลึกมากนะครับ แผ่นสแกนลายนิ้วมือนะครับ ให้ดูตอนนี้ เหนียวครับเหนียว นี่ครับ วางแค่สแกนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดนะครับ กาวนะครับ แล้วต่อไปก็นำไขควงมาขันน็อต2ตัวนี้ออกครับ ถอดตัวสแกนฝาหลังนี้ออกกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาดเศษกาวพวกนี้นะครับ แล้วต่อไปก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกกันครับ ประมาณนี้ครับ ลำดับต่อไปเราก็จะขันน็อตข้างบนออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเศษกาวนะครับที่เขาติดไปนะครับ แล้วต่อไปก็เปิดฝานี่ออกเลยนะครับ จะมีเดือยนิดหน่อยนะครับ อันนี้ติดกาวเหนียวหน่อยนะครับแล้วก็ นี่จะเป็น โอ้โหโคตรเหนียวเลยครับ ตัวนี้จะ เป็นตัวปิดสวิตช์นะครับยาวมาข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บ เศษกาวนี้ให้หมดครับ โอเคนะครับเก็บน็อตนี้ให้ดีนะครับ อย่าทำหายนะครับเวลาประกอบคืนก็ใส่ให้ครบนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แกะเดี๋ยวเราแกะให้เขานะ แล้วต่อไปก็ถอด แผ่นจอนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไดร์เป่าหน้าจอนะครับ ต่อไปครับนำไดร์มาเป่าหน้าจอนะครับ เป่าให้ร้อนพอประมาณนะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับเอามาสัมผัสดูนะครับ ดับต่อไปครับก็นำแผ่นโลหะนะครับ เสาะนำร่องไปก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วต่อไปก็นำแผ่นพลาสติกครับเลาะตามนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดเศษกาวเศษกระจกนี้ออกให้หมดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อการเสียเวลานะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้ามขั้นตอนไปลองจอเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นจอใหม่นะครับ
The Bluetooth device is ready
อันดับแรกเราต้องลองจอก่อนนะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ลองจอวนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ
เรื่องพ่อเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยในส่วนของน้องเมจิที่เสียชีวิตคนแรก แต่วันที่13 มกราคมแต่ของน้องใหม่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวก็ต้องไปคุยอีกทีนึงกับเรื่องของ ค่าชดเชยฟื้นฟูอะไรก่อนน้องจูเนียร์ได้เสียชีวิตของพ่อแรกเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย24 ล้าน แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับพี่ติ๊กเองเนี่ยยังไม่ได้ที่จะมาคุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าเป็นจริงเป็นจังหรือว่าจะเอาให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยบอกที่ดินจะไปขาย 4-5 ล้าน พ่อบอกขอดูโฉนดที่ดินขอดูอะไรก็ไม่ให้ดู เอาเป็นว่าตอนนี้คุณพ่อเองณขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าจะเรียกเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังครับ เพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดเมื่อวันซืนใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ได้เคยคุยกันปรึกษาหารือในครอบครัวว่าเราจะยังไง
โอเคนะครับ
แล้วที่น้องเมจิคนแรก
อันดับต่อไปเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ
ก็ยังตัวเลขก็ยังไม่
ยัง
เอาละไม่เดี๋ยวขอคุยใหม่ใช่ไหมฮะทีนี้ทางฝั่งของคุณเจมส์ที่คุยกับพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยจะชดใช้เยียวยาแบบไหนอะไรเขาได้ข้อสรุป
ต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่นะครับ
คือเขาได้ข้อสรุปเบื้องต้น
ไปก็ถอดแพจอนะครับ
เลขที่เขาคุยได้เร็ว
ถอดแบตเตอรี่นะครับมา
ที่คุยไปซึ่งพยายามคุยกันเนี่ย
ครับก็พยายามอยู่แต่ว่าพอตัวเลข18 ล้านเนี่ยขึ้นมา
มานี้นะครับ
เลยก็เลยยังไม่ได้ถามเลยว่าไอ้ตัว
ถ้าได้จอใหม่มานะครับ ก็เช็คว่ามีรอยแตกรอยร้าวอะไรไหมครับมีรอยข่วนไหมครับ
ลดหย่อนกันได้มากน้อยขนาดไหน 18 ล้านมาก่อนน้องจูเนียร์
เช็คก่อนที่ติดกาวนะครับ
ใช่ก็คุณพ่อบอกคำนวณว่าค่าฟื้นฟู
เดี๋ยวถ้าติดกาวไปแล้วอาจจะเคลมไม่ได้นะครับ
แล้วก็คูณ25
อันนี้เขาจะติดมาเรียบร้อยนะครับ ซีลมาอย่างดีนะครับ
หน้านี้เคยตกลงเรื่องของน้องที่เสียชีวิตคนแรก6 ล้านก็เลยบวกกันลงไปเป็น24 ล้าน
ต่อไปก็ต้องทำกาวนะครับ
จูเนียร์เสียชีวิต
ติดหน้าจอทำไมติดครับ ตอนนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ
ใช่ครับ
อย่าทาทับนะครับ
เดิมคนแรก แล้วถ้าเกิดน้องจูเนียร์แยกไว้ก่อน ถ้าเป็นน้องเมจิ
เว้นไว้นิดนึงนะครับ
เขาจะจ่ายเยียวยาคุณพ่อไหมถ้าเกิด
เดี๋ยวกลัวกาวมันจะปีนมันเลอะนะครับ ไปบังเลนตัวเซ็นเซอร์นะครับ
เขาบอกว่า ส่วนแรกเนี่ยค่ารักษาพยาบาลอะไรใดๆไปต่างๆเนี่ยครับมันเกือบล้านแล้วเขาเลยเสนอตัวเลขที่สองมา
เดี๋ยวทนายเจมเอาข้อมูลจากไหนครับจ่ายค่ารักษาพยาบาล6 ล้านใครครับล้าน
ค่าใช้จ่ายต่าง
ทนายเจมครับ
ๆ
ใครนะครับ
ทนายอะไรวงการทีมทนาย
คือที่ผ่านมาในการรักษาเนี่ยลูกผมใช้สิทธิ์บัตรทอง เกือบจะทั้งหมดเลยแต่ว่ามันมีส่วนเกินที่บัตรทองเบิกไม่ได้เป็นอุปกรณ์ยาบางตัว ทั้งหมดที่เขา
ถ้าเศษกาวเลอะก็เช็ดหน่อยนะครับ
พยาบาลมาประมาณ70 วันเนี่ยมันจะมีส่วนเกินตรงนี้มาประมาณ30,000
แต่คนนี้คือน้องจูเนียร์ไม่ใช่หรอ
จูเนียร์
เอาแล้วพี่ติ๊กชีโร่จะเอาค่ารักษาพยาบาลของน้องจูเนียร์
ดับต่อไปก็นำแพรจอสอดลงไปเลยนะครับ กบลงไปเลยนะครับ
ไม่แล้วล้านหนึ่งของทนายเจมส์นี่เอาข้อมูลมาจากใครครับ
กบให้สนิทเลยนะครับ
ตรงนี้ก่อน
เกือบล้านเกือบล้านเกือบล้าน
ครับก็แสดงว่าคุณติ๊กเขาโกหกทนายเจมส์นะ
แล้วก็เช็ดเศษกาว ที่ปิ้นออกมานะครับ
อันนั้นเขาไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกทีนะครับ
พรบ
ดับต่อไปก็ประกบแพรจอนะครับ
ไม่ใช่ทนายเจมส์ดูสิ เขาก็คงไม่อยากได้พรบหรอกนะ ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะ สิ่ง
ไม่เมื่อกี้ทนายเจมส์บอกค่ารักษาพยาบาล
ไม่เป็นไร เอาอย่างเงี้ยเอาฟังทนายเจมส์ก่อนเอาฟังทนายเจมส์ก่อนทนายเจมส์ เอาน้องเมจิ6 ล้าน ที่เขาบอกว่าที่จ่ายไปเนี่ยเป็นค่ารักษาอะไรนะ เกือบล้านแล้วถูกต้องไหม
ใส่แบตเตอรี่นะครับมา
ประกัน500,000ครับพี่
แกะตัวนี้ออกเลยนะครับ
ประกันอีก500,000แล้ว
เก่านี้เขาไม่แกะนะครับ ก็ไม่เข้าใจครับ
อันนี้อีกก้อนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าที่ดินเขาเนี่ยมีมูลค่าประมาณ4
ไม่แกะ
ล้านซึ่งเขาพยายามจะเอาที่ดินตรงนี้ไปขาย
เดี๋ยวเราประกบก่อนนะครับ
จะขายได้ไหม อันนี้คือคนแรกก่อนนะครับ
ไม่ใช่คนแรกนะครับ
แต่ทีเนี้ยคุณพ่อเขาเลยกำลังแย้งว่า
เดี๋ยวเราจะมาติด
ไอ้เรื่อง
กาวสองหน้าใหม่นะครับ
ว่าเกือบล้านเนี่ย
เดี๋ยวเราให้กาวแห้งก่อนนะครับ
เพราะน้องเมจิเขาไม่ได้รักษาด้วยน้องเขาเสียชีวิตแล้วมันจะเอามาหักลบกันได้เหรอกับค่าเสียชีวิตของน้องเมจิ6 ล้าน
ต่อไปลองเปิดเครื่องนะครับ
ในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยพอ
กดบอร์ดหน่อย
ที่บอกว่า24 ล้านเนี่ยเขาก็เลยต้อง
เช็คดูแสงรอดไหมนะครับ ดับต่อไปเราก็จะติดสกอตเทปนะครับ
เขาเหมือนว่าเขา
สติกเกอร์นะครับ ติดรอบๆนี่เลยครับ
แล้วก็เลยจะเอาตรงนี้ไปหักก็คือเอาเป็นว่าคุณจะแยกก้อนเป็น
โอเคประมาณนี้นะครับ
ไม่รู้หรอก
ถ้าใครไม่รู้ติดสกอตเทปไงไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนพี่ว่า
กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ
ข่าวออกมาทีแรกเนี่ย
สวัสดีครับ
ในประกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า